Mikoyan MiG-35 หนึ่งในเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ระดับ 4++ ที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ได้เปิดตัวในปี 2026 พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทรงพลังความคล่องตัวสูงและดีไซน์ที่สะดุดตาและวันนี้เราจะพาคุณไปชมเครื่องบินรบลำนี้ในทุกมุมมองอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเครื่องบิน นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมหรือแค่ชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำยุค รับรองว่าคลิปนี้จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่มุมด้านหน้าของเครื่องบิน ซึ่งอาจจะเป็นมุมที่ดูทรงพลังที่สุด เมื่อ MiG-35 เตรียมตัวขึ้นรันเวย์ปลายจมูกเครื่องที่แหลมคมและกระจกห้องนักบินที่เพรียวบางสะกดทุกสายตา ขณะที่เครื่องเร่งความเร็วเพื่อทะยานขึ้น อากาศรอบๆเริ่มบิดเบี้ยวจากแรงผลักดันของเครื่องยนต์คู่ ช่วงล้อค่อยๆยกขึ้นอย่างนุ่มนวลและมั่นคงระบบลงจอดหดเก็บเข้าตัวเครื่องได้อย่างแม่นยำและในไม่กี่วินาที MiG-35 ก็ลอยขึ้นเหนือพื้นด้วยความสง่างาม แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันเหลือล้นที่ซ่อนอยู่ภายใน จากมุมด้านข้างเราจะเห็นสัดส่วนของเครื่องได้อย่างชัดเจน MiG-35 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วเท่านั้น แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่หลากหลาย ปีกทรงเดลต้ากว้างพร้อมจุดติดอาวุธหอไลจุดและหางตั้งคู่ด้านหลังช่วยเสริมความมั่นคงในการบินห้องนักบินต่ำและเรียบลื่นช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์สีขาวที่ใช้กับเครื่องลำนี้ยิ่งทำให้มันดูโดดเด่น สะอาดตาและแตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เป็นความแปลกใหม่ที่สง่างามเหนือกาลเวลา เมื่อมองจากด้านหลังเราจะได้เห็นส่วนสำคัญที่สุดของ MiG-35 นั่นก็คือเครื่องยนต์แบบคู่คลีมูฟ RD33MK ซึ่งให้พลังขับเคลื่อนและการควบคุมทิศทางแรงขับที่เหนือชั้นปากปล่อยไอพ่นคู่ส่องประกายแสงสะท้อนแดดอย่างน่าประทับใจ และหากคุณสังเกตดีๆ จะเห็นความสั่นไหวของอากาศที่ร้อนระอุจากแรงดันแม้ในขณะที่เครื่องจอดนิ่ง เมื่อเปิดใช้งาน Afterburner แสงเปลวไฟสว่างจ้าและเสียงคำรามดังกระหึ่มไปทั่วลานบิน เป็นภาพที่แสดงถึงพลังและความแม่นยำอย่างแท้จริง ตอนนี้เราจะขึ้นไปดูจากมุมสูงกันบ้างมุมมองจากโดรนที่ลอยอยู่เหนือ MiG-35 เผยให้เห็นความงดงามขององค์การออกแบบในทุกส่วน ปีกที่กว้างเต็มรูปแบบลำตัวที่กระชับและความสมดุลของส่วนประกอบทั้งหมดทำให้เครื่องลำนี้ดูเหมือนนกเหล็กที่สมบูรณ์แบบจากท้องฟ้า คุณจะเห็นจุดติดอาวุธพื้นที่ติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และตำแหน่งของครีบควบคุมทิศทางได้ชัดเจน แม้เครื่องจะจอดนิ่งบนรันเวย์แต่ภาพจากด้านบนก็ยังแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของมันเสมอเครื่องลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อโบยบินและต่อสู้ และตอนนี้เราจะพาคุณเข้าสู่หัวใจของ MiG-35 ห้องนักบินด้านในคือโลกแห่งเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างมีระบบ มีจอ HUD หรือ Head Up Display แสดงข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์พร้อมจอแสดงผลหลายฟังก์ชันด้านล่างที่ให้ข้อมูลเรดาร์ สถานะอาวุธและข้อมูลทางยุทธวิธีที่จำเป็นทุกอย่าง ระบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับเลย แสงไฟจากหน้าปัดและสวิตช์ต่างๆส่องแสงฟ้าเขียวอ่อนๆช่วยลดความล้าของสายตาในภารกิจกลางคืน เบาะนักบินติดตั้งระบบดีดตัวแบบ Zero Zero ซึ่งสามารถดีดตัวออกได้แม้ขณะจอดนิ่งหรือบินในระดับต่ำ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยชีวิตในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างแท้จริง ด้วยเรดาร์ซุก AE แบบ AESA เครื่องสามารถติดตามเป้าหมายได้หอลายจุดพร้อมกัน ทั้งในอากาศบนบกและในทะเลถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทำหน้าที่ได้หลากหลายที่สุดลำหนึ่ง MiG-35 รองรับอาวุธหลากหลายชนิดตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศไปจนถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง แม้จะไม่ใช่เครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 5 แต่ MiG-35 ก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์การหลอมรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้าจนเข้าใกล้มาตรฐานนั้นแล้ว จุดเด่นอีกอย่างคือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำ เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบตะวันตกที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน สีขาวที่เห็นนี้ไม่ได้มีไว้แค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยสะท้อนความร้อนในภารกิจที่บินในระดับสูง และเพิ่มความปลอดภัยในการมองเห็นระหว่างฝึกบิน นอกจากนี้ยังทำให้เครื่องลำนี้โดดเด่นมากในงานแสดงทางทหารหรือโชว์สาธารณะ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังจากด้านบนหรือแม้แต่ในห้องนักบิน MiG-35 ปี 2026 สีขาวคือการผสมผสานระหว่างดีไซน์และประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบ ทุกส่วนของมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เฉพาะ และบอกเล่าเรื่องราวของวิศวกรรมการบินของรัสเซียที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมการพาชม MiG-35 รอบทิศทางในวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เราพาไปชมเครื่องบินลำไหนต่อไปในคลิปหน้า